ก่อนจะเข้าเรื่องกัน แอดขอสารภาพตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ว่ามีคุณผู้ชมขอให้แอดทำเครื่องดื่มที่มีชื่อว่า Pappy Van Winkle แต่แอดหาไม่เจอจริงๆค่ะ เจอแต่ Pappy Van Winkle ไม่รู้ใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ใช่ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ เวลาคุณผู้ชมขอให้ทำประวัติเครื่องดื่ม แอดอาจจะต้องรบกวนให้ลงรายละเอียดของเครื่องดื่มหน่อยนะคะ ว่าเป็นเครื่องดื่มประเภทไหน เพราะบางทีชื่อมันอาจจะใกล้เคียงกันมากจริงๆ เดี๋ยวแอดหามาให้ไม่ถูกใจไม่รู้ด้วยนะ อ่ะ ถึงเรื่องวันนี้มันจะเป็น Pappy Van Winkle แต่แอดรับรองเลยค่ะว่า bourbon ตัวนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ในโลกของ bourbon Pappy Van Winkle ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่มีชื่อเสียงโด่งดัง จนกลายเป็นตำนานเลยเหมือนกันค่ะ เพราะมันเป็น bourbon ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในวิสกี้ที่ดีที่สุดและหายากที่สุดในโลก ด้วยกระบวนการผลิตที่พิถีพิถัน การบ่มที่ยาวนาน และประวัติศาสตร์ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น Pappy Van Winkle จึงเป็น bourbon ที่นักสะสมและนักดื่มทั่วโลกต่างถวิลหา วันนี้ Al Society จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกถึงประวัติศาสตร์ของแบรนด์ ความหายาก วัตถุดิบที่เขาใช้ เพราะปัจจัยเหล่านี้มันได้ทำให้เบอร์เบิลแบรนด์นี้กลายเป็นตำนาน ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด Pappy Van Winkle มีต้นกำเนิดจาก Julian Pappy Van Winkle Senior นักขายเหล้าที่กลายมาเป็นเจ้าของโรงกลั่น Stitzel Weller ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เขาได้กลายเป็นผู้บุกเบิกสูตร Wheated Bourbon ที่ใช้ข้าวสาลีแทนข้าวไรย์ในกระบวนการผลิตเบอร์เบิล ผลลัพธ์คือมันได้รสชาติที่นุ่มละมุนและหวานกว่าเบอร์เบิลทั่วไปค่ะ Pappy เริ่มต้นอาชีพในวงการสุราในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โดยทำงานเป็นเซลแมนให้กับ ดับเบิลยู Weller and Son บริษัทจำหน่ายเบอร์เบิล เขาจึงมีแรงบันดาลใจในการสร้างเบอร์เบิลคุณภาพสูงที่มีรสชาตินุ่มนวลและกลมกล่อมกว่าปกติ นี่จึงถือเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้เขาตัดสินใจซื้อโรงกลั่นและสร้างสูตร Wheated Bourbon ขึ้นมานั่นเองค่ะ หลังจาก Pappy เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า โรงกลั่น Stitzel Weller ได้ถูกขายไป แต่ครอบครัวแวนวิงเกิลยังคงผลิตเบอร์เบิลภายใต้ชื่อ Olive Van Winkle โดยใช้สต็อกเบอร์เบิลเก่าที่เหลืออยู่ จนกระทั่งปี สองพันสอง พวกเขาได้ทำข้อตกลงกับ Buffalo Trace Distillery ให้เป็นผู้กลั่นและบ่มเบอร์เบิลให้กับแบรนด์แวนวิงเกิลจนถึงปัจจุบันค่ะ หนึ่งในจุดเด่นของ Pappy Van Winkle คือการใช้วัตถุดิบคุณภาพสูง ที่มันสามารถส่งผลโดยตรงต่อรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างข้าวโพด เขาจะเลือกใช้ข้าวโพดจากฟาร์มในรัฐเคนทักกี้และอินเดียนา ซึ่งเป็นแหล่งปลูกข้าวโพดชั้นดีของสหรัฐอเมริกา และแน่นอนว่า bourbon ของเขาก็มีสัดส่วนข้าวโพดมากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายของ bourbon ที่กำหนดไว้ สอง ข้าวสาลี ที่นับว่าเป็นจุดเด่นของสูตร Wheated Bourbon ค่ะ Pappy Van Winkle ใช้ข้าวสาลีแทนข้าวไรย์เพราะมันจะช่วยให้รสชาติหวานละมุน และลดความเผ็ดร้อนที่มักพบใน bourbon ที่ใช้ข้าวไรย์ค่ะ ข้าวสาลีที่ใช้ก็มาจากแหล่งที่ได้รับการคัดสรรเป็นพิเศษในอเมริกากลาง สาม ข้าวบาเล่ malt การที่เขาใช้ข้าวบาเล่ malt ก็เพื่อช่วยในกระบวนการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล ซึ่งมันจำเป็นต่อการผลิต alcohol เป็นองค์ประกอบที่ช่วยเพิ่มความสมดุลของรสชาติค่ะ สี่ น้ำ น้ำที่เขาใช้ในการผลิตมาจากแหล่งน้ำที่เดียวกับที่ Buffalo Trace Distillery ใช้ค่ะ เพราะน้ำจากแหล่งน้ำใต้ดินจะมีแคลเซียมสูงและปราศจากธาตุเหล็ก เหมาะกับการผลิต bourbon เป็นอย่างมาก และ ห้า ยีสต์ อันนี้บอกเลยว่ายีสต์ที่เขาใช้ไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อของสายพันธุ์ค่ะ มีการบอกแค่เพียงว่าเขาได้ใช้ยีสต์สายพันธุ์เฉพาะของ Van Winkle ที่ช่วยสร้างรสชาติที่ซับซ้อนและเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งยีสต์ตัวนี้เขาใช้สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะคะ หยุดก่อน รู้หรือเปล่า วันนี้ Al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง Al Society โดยเฉพาะ ยังไงก็ฝากติดตามและ support ช่องเล็กๆช่องนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยววันข้างหน้าแอดจะเอาสินค้ามาลงเพิ่มให้อย่างแน่นอน อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ถ้าใครอยู่ในวงการ bourbon ก็คงจะพอทราบดีว่า Pappy Van Winkle บางรุ่นหายากมากๆ แต่ทำไมมันถึงหายากล่ะ นั่นเป็นเพราะเขามีการผลิตในปริมาณที่จำกัดค่ะ Pappy Van Winkle ผลิตเพียงไม่กี่พันขวดต่อปี ทำให้ผู้บริโภคมีความต้องการสูงกว่าปริมาณที่มีอยู่ในตลาด บางรุ่นก็มีระยะเวลาการบ่มที่ยาวนาน เช่นรุ่นที่บ่มถึง สิบห้า ยี่สิบ และ ยี่สิบสาม ปี ต้องใช้เวลานานกว่าปกติในการผลิต จึงทำให้ bourbon ที่สามารถจำหน่ายได้นั้นมีจำนวนจำกัดมากๆ ไม่ใช่แค่ผลิตน้อยแล้วมันจะหายากอย่างเดียวนะคะ เพราะเขายังได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์ด้วย Pappy Van Winkle ได้รับรางวัลและคะแนนสูงจากนักวิจารณ์ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ความต้องการของ Pappy Van Winkle ในท้องตลาดพุ่งสูงขึ้นไปอีก ราคาขายปลีกอาจอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับรุ่น แต่ในตลาดรองอาจพุ่งสูงถึง สามพัน ถึง ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อขวดเลยก็เป็นได้ค่ะ ด้วยปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลที่แอดได้กล่าวไปแล้ว ทำให้ Pappy Van Winkle เป็นที่หมายตาของนักสะสมมากๆเลยค่ะ Pappy Van Winkle ยังคงเป็น bourbon ที่ได้รับความนิยมและเป็นที่ต้องการอย่างมากในปัจจุบัน ด้วยการผลิตที่จำกัดและคุณภาพที่ยอดเยี่ยม ทำให้ราคาของเบอร์เบิ้นรุ่นนี้ในตลาดรองสูงถึงกว่า ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นบ่ม ยี่สิบสาม ปี แม้ว่า Pappy Van Winkle จะมีการจำหน่ายในหลายประเทศทั่วโลก แต่เนื่องจากปริมาณการผลิตที่จำกัด ทำให้การหาซื้อในต่างประเทศเป็นเรื่องยากและราคาสูงกว่าในสหรัฐอเมริกา ในประเทศไทยของเราเอง มีโรงแรมและร้านอาหารบางแห่งที่มี Pappy Van Winkle อยู่ในเมนูเครื่องดื่มด้วยนะคะ แต่แอดบอกไม่ได้จริงๆว่ามีที่ไหนบ้าง แล้วถ้าถามถึงแผนการขยายตลาดของเขา หรือการเพิ่มปริมาณการผลิตของ Pappy Van Winkle ในปัจจุบัน แอดตอบเลยค่ะ ว่าตอนนี้ยังไม่มี นั่นหมายความว่ามันจะยังคงหายากและมีความต้องการในตลาดที่สูงอยู่ เพราะผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอสักที ฉะนั้นเรื่องการขยายตลาดก็คงจะต้องรอกันไปอีกนานพอสมควรเลยนะคะ โลโก้ของ Pappy Van Winkle มีความเป็นเอกลักษณ์และเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงต้นกำเนิดของแบรนด์ Van Winkle ในโลกของ bourbon ภาพที่ใช้ในโลโก้เป็นภาพของจูเลียน Pappy Van Winkle Senior ผู้ก่อตั้งแบรนด์ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในอุตสาหกรรม bourbon ของอเมริกา ภาพนี้เป็นภาพขาวดำของเขาที่กำลังสูบซิการ์และมันไม่ได้เป็นเพียงภาพทั่วไป แต่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นกันเอง ความคลาสสิก และจิตวิญญาณของการทำ bourbon แบบดั้งเดิมด้วยค่ะ โลโก้ Pappy Van Winkle ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความพรีเมียมในวงการ bourbon ผู้ที่ได้เห็นภาพของชายชราสูบซิการ์นี้ มักจะรู้ทันทีว่าเป็นแบรนด์ระดับตำนานที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักสะสม และนักดื่มที่ชอบวิสกี้ชั้นเลิศค่ะ โลโก้ของ Pappy Van Winkle เป็นมากกว่าภาพของชายชราสูบซิการ์แต่เป็นสัญลักษณ์ของมรดกแห่ง bourbon คุณภาพสูง การผลิตแบบดั้งเดิม และปรัชญาที่ให้ความสำคัญกับรสชาติเหนือกำไร ทำให้แบรนด์นี้เป็นหนึ่งในชื่อที่ได้รับความเคารพมากที่สุดในโลกของวิสกี้ค่ะ และนี่คือเรื่องราวความเป็นมาของ Pappy Van Winkle เบอร์เบินในตำนานที่ทั้งหายากและทรงคุณค่า โดยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และกระบวนการผลิตที่พิถีพิถัน ทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่นักสะสมทั่วโลกต้องการ และคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าเบอร์เบินขวดนี้คุ้มค่ากับราคาของมันหรือไม่ มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดพิเศษแบบนี้อีก วันนี้สวัสดีค่ะ